สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ช่องก้องสุริยาชาแนลนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ
นั่งตัวตรงๆนะครับยกของ
เกี่ยวกับที่หลวงตาบุญชื่นนะครับ หลวงปู่ได้ ธุดงค์นะครับ เพราะว่าหนึ่งเรื่องฝนตกด้วย แล้วก็เรื่องสถานที่ด้วยที่เราจะต้อง ดูแลให้ท่านได้พัก ซึ่งเวลาที่จะตรงนั้นก็จะมีน้อยนะครับ ที่จะมีเวลามาท่านต้องขออภัยด้วยนะครับ
เพื่อให้ทุกท่านได้เตรียมตัว
เมื่อ 2-3 วันนี้ก็ไม่แทบไม่ได้ลงอะไรให้ผู้ชมได้ดูเลยต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ
ให้ทุกท่านได้เตรียมตัวไว้
ตอนนี้หลวงตาท่านธุดงค์มาถึงอำเภอ
นะครับจะได้ไม่ต้องฉุกละหุกนะครับ
กระนวนนะครับอำเภอกระนวนนะครับ
แต่พอหลวงตามายืนต่อหน้า
จังหวัดขอนแก่น แล้วก็พรุ่งนี้ก็คงจะต้องเข้า วันนี้คงจะต้องเข้าพักจำวัดที่แถว แถวเขตกาฬสินธุ์นะครับ เขตกาฬสินธุ์อาจจะเป็นอำเภอแถวอำเภอหนองกรุงศรีนะครับ แต่ยังไม่ยืนยันนะครับ ต้องดูระยะแล้วก็เวลาที่ท่านกำหนดอีกทีหนึ่งนะครับ ขณะนี้ผมอยู่บ้านหนองโปนะครับอำเภอกระนวนนะครับ จังหวัดขอนแก่นอยู่นะครับ ดูประชาชนพี่น้องนะครับกำลังรอต้อนรับถวายสิ่งของหลวงตานะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับตอนนี้เป็นเวลาที่ หลวงตาท่านพัก ผ่อนคลายกล้ามเนื้ออยู่นะครับใช้เวลาประมาณสัก 15-20 นาที โดยประมาณนะครับ ให้ดูพี่น้องประชาชน มารอหลวงตาโน่นนะครับ ไกลๆนะครับ ไกลๆ ไกลๆก็สุดลูกหูลูกตานะครับ เป็นหลายกิโลนะครับ จากนี้ไปผมคิดว่าไม่ต่ำกว่า2กิโลหรือ3กิโลกว่าจะถึง ตัวเขตอำเภอ ย่านชุมชนนะครับ ของอำเภอกระนวนนะครับ แล้วก็คงจะสุดไปอีกไกลเหมือนกันนะช่วงปลายอำเภอที่จะไปทางหนองกรุงศรีนะครับ พี่น้อง ก็เป็นพลังศรัทธาที่ พี่น้องประชาชนได้ มีความเลื่อมใสนะครับ ในพระเหมือนที่ผมเคย พูดให้พี่น้องประชาชนได้ฟังนะครับ ความศรัทธาก็เกิดจากสิ่งที่ปฏิปทาที่หลวงตาท่านได้ปฏิบัตินะครับ อย่างดีเสมอต้นเสมอปลายนะตลอดระยะเวลา 11 พรรษาที่ผ่านมานะครับ ทุกท่านหลายคนก็ไปดูประวัติ จาก ในช่อง YouTube ต่างๆนะครับอาจจะไม่เต็ม 100% แต่ว่าส่วนหนึ่งนั้นนะเป็นเกี่ยวกับข้อวัดปฏิบัติของท่านตั้งแต่ 11 พรรษา เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับครบ 11 พรรษาท่านก็ปฏิบัติเช่นนี้มาตลอดนะครับ3 พรรษาแรกท่านก็ เดินธุดงค์เป็นคณะกับครูบาอาจารย์นะครับท่านพระอาจารย์จรัญที่จังหวัดศรีสะเกษ นะครับ ก็เมื่อท่านได้ความรู้พอสมควรนะครับคิดว่าจะมาเรียนรู้ศึกษาด้วยตัวเองแสวงบุญ ด้วยตัวเองปลีกวิเวกด้วยตัวเอง ท่านก็ได้เดินทาง กราบลาครูบาอาจารย์นะครับ มาปฏิบัติด้วยตัวเองด้วยลำพังนะครับ โดยสายของท่านคือสายปฏิบัติ สายปลีกวิเวกสายเดินธุดงค์นี่แหละครับเพื่อ กำจัดกิเลสลดละเลิกกิเลสต่างๆนะครับ ส่วนของที่ครูบาอาจารย์ที่ท่านได้สั่งสอนก็คือพระอาจารย์จรัญนะครับ เมื่อไม่กี่วันหลวงตาก็ได้พูดถึง พระอาจารย์ท่านอยู่ก็คิดว่า อยากจะไปกราบ นมัสการครูบาอาจารย์เพราะว่าท่านได้กราบก่อนจากลามานี่ท่านบอกว่าจะขอ นับถือขอยกไว้เป็นที่ตั้งเป็นครูบาอาจารย์ที่ตลอดชีวิตของท่าน ท่านพูดอย่างนั้นนะครับเมื่อวานซืนก็คุยกันกับหลวงตาอยู่ เห็นพี่น้องประชาชนเนี่ยผมพูดกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังมีความสุขความชื่นใจไม่หายครับพี่น้องครับ ดูความตั้งอกตั้งใจนี่ฝนกำลังลงเม็ดแล้วนะครับ เมื่อวานจุดนี้ผมไปโน่นตัวเมืองคิดว่าท่านจะไปถึง จุดที่พักนะครับก็คือแถวแถวในเมืองนะครับเป็นวัดป่าวัดหนึ่งนะครับน่าจะเป็นวัดป่าชัยมงคล แต่ จากจุดที่ท่านพักมาถึงวัดป่าชัยมงคลประมาณ5 กิโลกว่านะครับ ผมดูเวลาแล้วหลวงตาท่านคงเดินไม่ถึงแน่ก็พี่น้องดูเอาแล้วกันว่า ขณะนั้นเป็นเวลา3 โมงบ่าย3 โมงกว่ายังไม่ถึงจุดที่พัก เหลืออีกประมาณ2 กิโลนะครับเหลืออีก2 กิโลและประชาชนก็จะอยู่ระยะเยอะแยะอย่างนี้ครับ ผมก็ประเมินเวลาว่าพี่น้องประชาชนเยอะพุทธศาสนิกชนเยอะคงไปไม่ถึงแน่ในระยะเวลา 3-4 โมงเย็น นะครับท่านก็บอกถึงที่พักไม่เกิน4 โมงเย็น ขนาดเมื่อวานนี้ยังถึงที่พักเกือบ5 โมงนะครับตีซะว่า5 โมงเย็นแล้วกันนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นถ้าจากนี้ไป จุดที่ท่านพักเมื่อวานคงไปถึงคิดว่าคงไม่ต่ำกว่า1 ทุ่มหรือ 19 นาฬิกานะ ก็เลยขอ ตัดสินใจที่จะเรียนนมัสการท่านว่าหลวงตาพักที่วัดนี้นะครับคือวัดศรีจันทร์เมื่อคืนนี้นะครับ ก็เราก็จะมีการเว้นระยะ งดเข้ากราบนมัสการนะครับ ช่วงที่หลวงตาท่านเข้าพักในบริเวณศาลานะครับคืองดเข้าเกินกำหนดนะครับรวมกลุ่มกันอาจจะทยอยเข้าทีละกลุ่ม2 กลุ่มนะครับกลุ่มละ2 คน 3 คนในมาเป็นคณะ แต่ถ้าจะไปรวมบนศาลาอย่างเช่นสวดมนต์หรือว่าทำวัดเย็นนี้ก็คือก็งดเลยงดให้ญาติโยมเข้าร่วมนะครับเหลือแต่หลวงตาท่านรูปเดียวเท่านั้นเอง ส่วนช่วงเช้าก็ให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับประจำท้องถิ่นทั้งผู้ใหญ่บ้านกำนันสารวัตร เจ้าหน้าที่ตำรวจอาสาต่างๆช่วยดูแลนะครับเรื่องจัดระยะ เว้นช่วงห่างของการทำบุญตักบาตรช่วงเช้านะครับเป็นระยะห่างตอนนี้ก็มี ทางเจ้าที่ประชาสัมพันธ์นะครับเห็นไหมครับพี่น้องมีการเว้นระยะห่างพอสมควรนะครับพอสมควรไม่แออัดยัดเยียดนะครับให้ขยายยาวไปไม่แออัดยัดเยียดนะครับเว้นระยะห่างนะครับพี่น้องดูนะฮะ เว้นระยะห่างพอสมควรนะครับ ก็ดูแล้วก็ช่วยให้ทางบ้านเมืองได้สบายใจขึ้นนิดหนึ่งแต่ว่าก็ให้ประชาชนด้วยให้ความปลอดภัยด้วยเช่นกันนะครับตอนนี้หลวงตาท่านกำลังเดินมานะครับพี่น้อง ผมคงต้องเดินตามท่านระยะหนึ่งนะครับวันนี้เมื่อวานมีประชุมเจ้าที่อาสานี่นะช่วยกันแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับบอกพี่น้องประชาชนการวิธีการถวายน้ำวิธีการประเคนของนะครับ ท่านก็ ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับมีเจ้าหน้าที่ที่ผู้ติดตามช่วยกันนะครับผมก็คงจะมีเวลาในส่วนนี้มากขึ้นนะครับมีเวลาที่จะช่วย ในการดูแลสถานที่พักเบรกผ่อนคลายพักเที่ยง แล้วก็พักช่วงบ่ายแล้วก็พักช่วงเย็นที่ท่านจะจำวัดนะครับ จากนั้นก็จะต้องเตรียม สิ่งของต่างๆที่จะต้องถวายประเคนให้ท่านฉันท่าน บริโภคนะครับตรงนี้ ก็คือไม่ว่าจะเป็นยาที่คุณหมอให้มานะครับเมื่อวานก็ให้พี่น้องประชาชนสบายใจนะครับเมื่อวานวันก่อน2 วันละคุณหมอจาก โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ โรงพยาบาลจังหวัดขอนแก่นนะครับ ค่ายพัชรินทร์นะครับค่ายพัชรินทร์จังหวัดขอนแก่นก็คุณหมอผู้อำนวยการท่านมา ตรวจด้วยตัวเองที่บ้านเสียว นะครับที่บ้านเสียวก็มาตรวจแล้วก็ท่านก็แจ้งผลมาแล้วก็เมื่อคืนนี้ท่านก็ตามมาเอายามาให้หลวงตาท่านได้ฉันนะครับ ก็เป็น สิ่งที่ ขออนุโมทนากับคุณหมอด้วยนะครับ แล้วก็คณะแพทย์คณะพยาบาลทุกท่านที่ได้มาร่วมการตรวจสุขภาพหลวงตานะครับสุขภาพท่านดีขึ้นกว่าเดิมนะครับพี่น้อง ค่าตรวจวัดอะไรต่างๆที่ความกังวลเรื่อง ความหนืดของเลือดต่างๆท่านก็ดีขึ้นได้ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้พี่น้องทุกท่านที่ดูสบายใจนะครับหลวงตาท่านตากแดดตากฝนก็จริงนะครับแต่ว่าท่าน ผลตรวจจากคุณหมอแล้วสบายใจว่าท่านแข็งแรง
ตัวตรงไว้นะครับตัวตรงไว้
อย่าขวางนะครับอย่าขวาง
ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลยยกขึ้นเลยครับ
หลบนิดนึงครับหลบนิดนึง จับไปเลยครับจับไปเลยออกมาหน่อยนะออกมาหน่อย
ยกขึ้นมาครับยกขึ้นมายืดตัวตรงนะครับยืดตัวตรงไว้นะครับ
มือ
หลวงตาท่านเจอเด็กนะครับก็จะนมให้เด็กเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับมีเจ้าหน้าที่คอยบอกเป็นระยะระยะนะครับ โอ้เจ้าที่อาสานะครับ เสื้อสีฟ้าจากอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาช่วยดูบริการช่วยดูแลนะครับประสานงานทุกที่
นั่งลงนะครับถ่ายรูปนั่งลงนะครับ
ยกขึ้นครับยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นมานะครับยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นนะครับ ตรงไว้ยืดตัวตรง
นั่งลงนะครับถ่ายรูปนั่งลงนะครับ นั่งลงถ่ายนะครับรูปนั่งลงถ่ายนะครับ
ยกขึ้นนะครับ
อันนี้ผ้าหรือถวายนะ
ยกขึ้นนะครับยกขึ้นยืดตัวตรงเงยหน้าขึ้นมานะครับเงยหน้าขึ้นมา
เดี๋ยวผมจะให้เดินดูประชาชนพุทธศาสนิกชนที่มารอหลวงตานะครับ อันนี้ก็จะมีแต่ว่าฉีด แอลกอฮอล์เป็นระยะระยะนะครับมีเจ้าที่คอยดูแล ฉีดแอลกอฮอล์นะครับ เพื่อให้ป้องกันในระดับหนึ่งที่เรื่องโควิดนะครับ อันนี้ไม่ได้ใส่แมส เจ้าที่มีใส่แมสข้างหน้าหรือเปล่านะครับต้องดูนะครับใส่แมสเลยนะครับ
ไอพี่บอกเขาใส่แมสเลย
มีคนแจกแมสข้างหน้าไหม
ยกยืดตัวตรงเลยนะครับยกของขึ้นยืดตัวตรงนะครับยืดตัวตรงเลยนะครับ
เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างหน้านะครับข้างหน้านะครับว่าประชาชนเยอะขนาดไหน เราจะเดินไประยะไกลๆดูนะครับพี่น้องครับ
ยืดตัวตรงเงยหน้าขึ้นนะครับยืดตัวตรงเงยหน้าขึ้นนะครับ ยกขึ้นมาเลยครับยกขึ้นมายกขึ้นครับยกขึ้นมานะครับยืดตัวตรงเงยหน้าขึ้นนะครับ
ยกขึ้นนะครับ
สบายสบาย
เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำเป็นระยะระยะนะครับพี่น้องครับ ดูสิครับว่าต้องใช้เวลาประมาณสักเท่าไหร่เนี่ยผมอยากจะมี เขาเรียกอะไรนะมอไซค์จักรยานนะปั่นจักรยานไปดู มอไซค์อาจจะเหม็นควันนะ อยากจะเป็นจักรยานเป็น มอไซค์ไฟฟ้าก็ได้นะน่าจะดีให้พี่น้องประชาชนได้ดู
ตามมาแล้วนะครับ
ก็
ยกไปเลยนะ
จะได้เห็นภาพชัดๆว่าพี่น้องประชาชนเยอะขนาดไหน
นั่งตัวตรงนะครับไม่ต้องก้มกราบ ก็จะถวายหมดเลยใช่ไหม
นี่มีการตีฆ้องตีกลองด้วยนะคนนี้เนาะ
ได้เลยครับถวาย
ตีฆ้องตีกลองด้วยโอ้โหลั่นคล้องลั่นชัย
เราจับไปเลยนะครับ นั่งตัวตรงนะครับไม่ต้องก้มกราบไม่นั่งทับรองเท้านะฮะ ไม่ทับรองเท้านะครับ
หลวงตาท่านเดินมาเร็วนะครับพี่น้องเตรียมตัวเลยเด้อเตรียมตัวเลยเด้อครับเด้อหลวงตามาเพิ่นมาไวเด้อ
เอารถมาเลยเรายกมือแล้วยกมือไหว้นะ
มอไซค์ข้างหน้าครับรบกวนเลื่อนเลื่อนเนี่ยครับเลื่อนเร็วนิดหนึ่งนะล่วงหน้าไกลๆหน่อยนะลูกนะ โน่เลยลูกตั้งหลังหน้าเลยนะจ้า อันนี้ คนขายพวงมาลัยนะครับ
จมูกดีๆปิดจมูก
ก็มาจากเชียงรายก็ ทำมาหากินอย่างที่ผมว่านะครับแล้วก็คงไปว่า อะไรท่านไม่ได้
ค่ะ
ก็ได้แต่
คืออันนั่นกรอบรูปอยู่ใส่
อนุโม ว่าไงจ๊ะ
กรอบรูปค่ะ
กรอบรูปคนขายใช่ไหม
ที่
ต้
ว่าที่บูชานะจ๊ะ
องไปหาซื้อเอาจ้ะหลวงตาท่านไม่ได้ทำนะครับ ต้องไปหาซื้อเอาเด้อ
ตามมาแล้วนะครับผมนั่งตัวตรงออกมาเลยครับผมว่าออกมาเลย
จะมีกรอบรูปครับพี่น้องบางทีก็อันนี้โอเคนี่รูปหลวงตาตรงนี้นะครับให้ดู
ดึงที่หมด
นี่แล้วก็เป็นสิริมงคลถ่ายรูปมาให้หลวงตาท่านได้ดูเป็น มงคลไว้ที่บ้านนะครับ
ถือไว้เลยนะครับ
แต่ว่าหลวงตาท่านไม่ได้ปลุกเสกนะครับพี่น้องบอกนะหลวงตาท่านไม่ได้ปลุกเสกนะครับ
ลูกถือไว้เลยนะครับ ลุกขึ้นได้เลยนะครับ
หลวงตาท่านไม่ได้ปลุกเสกนะครับ ให้ดูนะครับพี่น้องคือ ก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับระยะทางประชาชนมาคอยต้อนรับ
แจ้งนะครับประชาชนที่มารอกราบไหว้นะครับ ให้สวมหน้ากากอนามัยทุกคนนะครับ ให้สวมหน้ากากอนามัยทุกคนแล้วก็เว้นระยะห่างด้วยนะครับ
ให้ มีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์บอกว่าให้สวมหน้ากากอนามัยทุกคนแล้วก็เว้นระยะห่างนะครับอนุโมทนาบุญด้วยทุกคนนะครับเป็นมงคลนะครับที่หลวงตามานะครับ
สบายแล้วยิ่งคุณมา
นี่นะครับยาวตลอดนะครับประชาชนก็รออย่างนี้ครับพี่น้องพลังศรัทธา ก็เป็นที่น่า ภูมิใจนะครับที่น่าอนุโมทนาบุญนะครับพี่น้องเราชาวพุทธประชาชนมีความสุขศรัทธาเลื่อมใส ทุกท่านทุกคนนะครับ ต่างคนก็ต่างยืนรอสวัสดีครับทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ ดูนะครับตัวเล็กตัวน้อยมา รอมากับคุณแม่ด้วยโอ้โหนี่มากับคุณแม่มารอหลวงตาเนาะ ให้ดูนะครับ เก็บภาพเก็บบรรยากาศสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับ เก็บภาพบรรยากาศหลวงตาบรรยากาศคนมาขาไหว้บูชาหลวงตาเนาะ เดี๋ยวจบตรงนี้ที่ท้ายรถนะครับ นำหน้าหลวงตานะครับผมคงต้อง แค่นี้ก่อนเพราะว่า เดินไปก็จะยาอุ้ยตัวน้อยมาด้วยมากับคุณแม่แล้วครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับอันนี้คุณลูกเหรอครับคุณลูก
ค่ะ
กี่เดือนแล้วครับ
เดือนหนึ่งพอดีค่ะ
เดือนหนึ่งพอดีโอ้มารอหลวงตาเนาะ
ค่ะ ค่ะมาแต่6
ขอ
โมงเช้าเลย
มาแต่6 โมงเช้าครับพี่น้องดูนะโอ้ตาแป๋วเลยลูกเนาะ ขอเป็นบุญวาสนานะขอให้อยู่ในศีลในธรรมเจริญหน้าที่การงานนะลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงนะลูกเด้อ เป็นเด็กดีนะกตัญญูรู้คุณพ่อแม่นะลูกนะดูเขามองหน้าครับท่านผู้ชมสาธุลูก สาธุอนุโมทนาบุญด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับสาธุครับสาธุ แป๊บเดียวหลวงตาเดินมาถึงแล้วผมเดินไวแล้วนะเนี่ยผมว่าจะเดินลงหน้าไปไกลๆ <laughs> เดินไม่ทันหลวงตาคงจบแค่นี้ก่อนครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูหลวงตาท่านจะเมตตาตัวน้อยๆคนนี้ยังไงเดี๋ยวขอสักครู่นะครับจะดูก่อน
ค่ะ มาขอบารมีหลวงตาค่ะ
ท่านบอกมาขอบารมีหลวงตานะครับ
หาก็ได้จ้ะ ให้ได้หลวงตาเด้อ
นี่หลวงตามาแล้ว
ตามมาแล้วนะครับ นั่งตัวตรงนะครับ ไม่ต้องก้มกราบไม่ใส่รองเท้าไม่นั่งทับรองเท้ากันนะครับ นั่งตัวตรงนะครับ ของจะถวายนี่อันนี้จับไปได้เลยนะครับจับไปได้เลยนะครับ อันไหนยกได้ยกขึ้นเลยนะครับของจะถวายยกได้เลยนะครับ ถวายยกได้เลย
ดูท่านเมตตา นี่ดูท่านเลยเห็นไหม สาธุ
รถขบวนแจ้งเลยนะครับ ถ้าใกล้แล้วเราจะมุดไปข้างหน้า
นี่นะ
น้ำไปเป็นน้ำมนต์คนละขวดเด้อแล้วที่เหลือว่างไว้นี่ละเดี๋ยวคนสิมาเอาอันน้ำไปเป็นน้ำมนต์คนละขวดจ้า
เห็นไหมได้พรตัวน้อยด้วยได้นมด้วยเอาขนมให้ตัวเล็กนิดนึง ให้คุณแม่บำรุงนะครับ การอนุโมทนาสาธุบุญ กับพี่น้องนะครับญาติโยมญาติธรรมนะครับ นี่ครับอนุโมทนาสาธุบุญนะครับอันนี้ก็สายบุญคนหนึ่งสวัสดีครับมาช่วยดูแลแจกน้ำมนต์น้ำมงคลหลวงตานะครับ ท่านเดินทางมาจากจังหวัดนครปฐม มาจะเกือบเดือนหนึ่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ช่วยกันดูแล สาธุบุญครับสาธุบุญครับอนุโมทนาบุญด้วยทุกท่านทุกคนนะครับ
ตากอบกล้องได้ไปหรอก